สวัสดีจ้า มาดูดอกไม้หน้าบ้านกันอีกรอบจ้ะ ฝนตกอีกแล้ว ทุกปีเลยพอ พอดอก โบตั๋นบานฝนก็ตก <laughs> ฮักจ้ะ ค้ำได้ก็ไม่อยู่พอดอกมันใหญ่มาก เพราะน้ำมัน น้ำฝนมันอยู่ข้างในมันหนักมันก็ฮักเนาะ แมลงก็หลายจ้ะ พาไปดูต้นที่แมลงหลายๆ <laughs> เนี่ย เดี๋ยวจะลองเอาไม้มาช่วยไว้อีกจักหน่อยเผื่ออยู่เนาะ นี่นี่นี่ ต้น บานแล้วจ้ะ มีแมลงด้วย <laughs> ดอกคำปองน้อยจ้ะ ราชินีแห่งไม้เลื้อย ถ่ายให้ดูทุกปีเลย <laughs> ปลูกขึ้นสีนี่สีเดียวเนาะ สี สีอื่นปลูกได้ก็ไม่ขึ้นจักเป็นไร ต้นนิดเดียว เนี่ย ต้นนี้แมลงหลายนะ ดู หวาย ดู หลายหลายมันอยู่ข้างในดอก เนาะ มีทั้งตัวหน่อยตัวใหญ่เนาะหนูดูตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย <laughs> เฮ้ย เข้าใกล้ได้ไหมเนี่ย <laughs> อากาศดีด้วยเนาะมันก็เลยมากันเนาะ เนี่ยดอกนี้เห็นมีล่ะ นี่เนี่ย ตัวหน่อยก็มีตัวหน่อย เยอะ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  <laughs> นี่ไงสีขาวฉันมันก็ฮักเห็นไหม ฉันเอาไม้มาช่วยอะไรก็ไม่อยู่จ้ะมันดกมากดอกมันใหญ่อะเนาะ คำ ก็ ดอกมันใหญ่น้ำมา น้ำฝนมามันก็ นัก สวย หอมหอมจ้ะ นี่ ดอกนี่ก็ สวยเนาะ มีแมลงเหมือนกันโอ้โหวันนี้แมลงมาก อากาศดีอะเนาะแต่ว่ามีลมหน่อยๆอยู่ พาไปดูดอกมะลิ หอมหอม หอมหอมอูแมลงกับไรเหมือนกันต้นนี่ แต่ว่าเก็บไปไว้ในบ้านมันไม่ทนจ้ะ เก็บไปไว้สองวันมันก็ร่วง มันต้นนุ่นร่วงแล้วเนาะ นะ โบตั๋นต้นนุ่นร่วงแล้วโอ้ยมาหอมแทะหอมมันมะลิจ้ะ ไปดูต้นนั้น โอ้ยร่วงแล้ว ตรงนี้มันเจอแดดหลายเนาะ มันเลยร่วงเร็ว อืม จะมีแมลงอยู่ ปะ พามาชมสวน หน้าบ้านหลังฝนตกจ้ะ แต่มันตกมาแต่ว่า น้ำก็ไม่พอให้ยาดอก <laughs> ไม่พอเปียก สวนเนาะ ไม่พอเปียกโอ้ย โอเคจ้า พามาดูดอกไม้หลังฝนแล้วก็ ดอกไม้ ที่บานใหม่เนาะจ้ะเนาะนี่เนาะ คำปองน้อยจ้ะอยู่กลางน้ำขอบคุณหลายๆจ้ะมาเดินสวนด้วยกันสวัสดีจ้า